สวัสดีครับ กลับมาเจอกันใหม่กับ Team Tango ผมแดนนะครับ วันนี้นะครับเราจะทำ breakdown ของ Terminal List Dark Wolf ผมขอใช้คำว่า breakdown นะครับ เพราะว่าตอนแรกผมจะทำเหมือนกับ SEAL Team ก็คือแบบดูไปเราก็ให้ความคิดเห็น แต่หลังจากที่ผมดู Dark Wolf เพราะว่ามันซับซ้อนมาก ผมเองเป็นคนที่ดูแบบซีรีส์อย่างจริงจัง ยังมีบางจุดที่งงเลย เพราะว่ามันเกี่ยวกับความเป็นสายลับ ซี ไอ เอ เกี่ยวกับโมซาดเกี่ยวกับประเทศอิหร่านอะไรพวกนี้ ผมก็เลยคิดว่าไม่เอาอันนี้มันจะเป็นมากกว่า React มันจะเป็น breakdown เลย ถ้างั้นสิ่งที่เราจะทำนะครับ เราจะ breakdown แบบละเอียดที่สุดที่เราสามารถทำได้ แล้วก็ใส่ความคิดเห็นเกี่ยวกับ React ความรู้สึกผมต่างๆ รวมกันเข้าไปหมดเลยเป็น breakdown ของ Dark Wolf สำหรับคนที่ไม่เคยดูนะครับ เดี๋ยวก่อนถ้าคนที่ไม่เคยดูมาดูทำไมครับ breakdown นะครับ เพราะว่าเราจะ spoil หนัง เราจะพูดถึงทุกอย่างนะครับ แนะนำให้ไปดูก่อนสำหรับคนที่ดูแล้วน่าจะรู้กันดีอยู่ว่า Dark Wolf นะครับ เป็น side story ของ Terminal List เป็นซีรีส์ที่มาจากหนังสือชื่อเดียวกันชื่อ Terminal List เหมือนกัน เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับ มี เจ็ด เล่มเขียนโดย Jack Carr ผู้ชายคนนี้สำคัญยังไง Jack Carr เป็นอดีต Navy SEAL แล้วก็เขียนหนังสือเกี่ยวกับ Navy SEAL นะครับ Terminal List ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ เป็นเรื่องที่เขาสร้างขึ้นมา แต่มันมาจากประสบการณ์จริงที่เขามีความรู้ที่เขามี ถ้างั้นความแท้ของแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้น มันก็น่าจะแบบ real มาก ๆ เลยนะครับถ้าเข้าใจตรงนี้ซีซั่นหนึ่งนะครับคริสแพรตเล่นเป็นเจมส์รีสซึ่งเป็น Navy SEAL แล้วก็มันจะมีเหตุการณ์ที่ซับซ้อนมาก ๆ แล้วก็ครอบครัวเขาเสียชีวิตไป แล้วก็เพื่อนๆเขาเสียชีวิตไปเจมส์รีสเลยสร้าง Terminal List ขึ้นมานะครับ list ที่มีคนที่เขาต้องไป terminate หรือว่าสังหาร เพราะว่ามาทำร้ายครอบครัวมาทำร้ายเพื่อน แล้วก็มีไอ้คดีซับซ้อนอะไรนี้นะครับ ใน Terminal List ซีซั่นหนึ่งมีตัวละครอีกคนหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่า Ben Edwards นะครับเล่นโดย Taylor Kitsch นะครับทำงานให้กับ ซี ไอ เอ แล้วก็มาช่วย James Reese ผมจะมองว่าในเมื่อซีรีส์อันเนี้ยไม่ได้ต้องดู Terminal List ซีซั่นหนึ่งก็ได้ เพราะว่าอันนี้นะครับมันจะเล่าถึงประวัติของเบนนะครับว่าจากที่เบนเป็น Navy SEAL และมาทำงาน ซี ไอ เอ ได้ยังไง ถ้างั้นผมจะไม่ spoil ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเบนใน Terminal List Season หนึ่งนะครับ และอย่างที่ผมบอกไป Dark Wolf คือเรื่องของเบนนะครับ เหตุการณ์นี้คือหลายปีก่อน Terminal List Season หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Terminal List Dark Wolf ไม่ใช่ Terminal List Season สอง เพราะว่า Terminal List Season สอง True Believer เพิ่งถ่ายเสร็จและน่าจะ on เร็วๆนี้ประมาณแบบกลางปี สองพันยี่สิบหก หรือว่าปลายปี สองพันยี่สิบหก นะครับ สิ่งที่แปลกคือ Dark Wolf ไม่ได้เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ทาง Jack Carr เขียน เป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมาสำหรับซีรีส์ น่าจะเป็นเพราะว่าในซีซั่นหนึ่ง Taylor Kitsch หรือว่า Ben Edwards เนี่ยเป็นตัวละครที่เท่มาก ๆ เลย แล้วก็ คนดูน่าจะอยากเห็น Taylor Kitsch เล่นเป็น Ben Edwards อีก ไม่ว่ามันจะไม่ได้มาจากหนังสือนะครับ แต่คนที่เขียนบทประพันธ์นะครับ ที่จะเอามาทำเป็นซีรีส์อันนี้ คนหนึ่งที่เขียนก็คือ Jack Carr ถ้าเพื่อนๆกลัวว่าโอ้ no Dark Wolf มันเขียนขึ้นมาเป็นซีรีส์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Terminal List เลยต้องไม่ดีแน่เลยไม่จริง เพราะว่า Jack Carr เป็นทั้งโปรดิวเซอร์นะครับผมและเป็นทั้งคนเขียนด้วยนะครับถ้างั้นสบายใจได้ โอเคครับ เราจะเริ่มแล้วเพื่อนๆครับ ถ้าใครไม่เคยดู Dark Wolf ผมไม่แนะนำให้ดู Breakdown อันนี้นะครับ ไปดู Dark Wolf เลย มันเป็นซีรีส์ถ้าใครชอบ spy ใครชอบ tactical ใครชอบบูใครชอบซีรีส์ที่ realistic ที่แบบตัวละครดีๆ เหตุการณ์ตื่นเต้นลุ้นระทึกไปดูเลยนะครับ Dark Wolf ดีมาก ๆ เลย เหตุผลที่เราทำ Dark Wolf อันนี้เพราะว่าตอนที่เราดูในคอมเมนต์ของอันที่ Mitch เขา react โอ้โหแบบ เพื่อนๆ คอมเมนต์กันมาว่า Dark Wolf Dark Wolf Dark Wolf โอเคครับ เราเลยทำนะครับ ถ้างั้นอย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างว่าอยากให้เราทำอะไร ถ้าเราทำได้เราจะทำให้เลย นอกเหนือจากนั้นอยากให้กดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ ถ้าเกิดอยากสนับสนุน Team Tango ตามวิธีนะครับหนึ่งอย่างนะครับ สามารถที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของเราได้ อย่างเช่นตอนนี้ผมใส่เสื้อ Sheepdog อยู่ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากมาเรียนกับผม อยากมาเรียนกับมิชนะครับ เรามีหลักสูตรหลายอัน ไม่เคยยิงปืนมาก่อน แต่อยากเรียนกับมิชตั้งแต่ day one แล้วก็มีคลาสชื่อ Pistol Fundamental นะครับ คล้ายๆกับ Defensive Pistol Basic มันจะเป็นพื้นฐานที่คุณมิชเป็นคนพัฒนาขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดอยากเรียนอันนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะมาเรียนได้นะแล้วก็ถ้าเกิดอยาก join community ของทาง Team Tango นะครับ ก็สามารถ join ได้เลยบน YouTube นะครับ อันนี้มันจะเป็นกำลังใจมาก ๆ เลยนะครับ ที่จะให้เราทำงานต่อนะครับ ถ้างั้นขอบคุณทุกคนล่วงหน้าครับ
ขอขอบคุณทุกคนที่มา join community เราระดับกัปตันนะครับ
อู Project อาร์ ที เอ็ม บี บี Gunster Hard Dog อิดแสงมุมี และ เอ็ม ซี เอ็ม เอ็กซ์ ดี
ไม่ว่าจะเป็นกัปตันหรือว่า General นะครับ ขอขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจ และทำให้พวกเรามีกำลังใจทำงานมากขึ้นนะครับ ทุกคน you are the sheepdog.
ซีนเปิดนะครับ มันจะเป็นซีนงานศพจากซีซั่นหนึ่งของ Terminal List เราเห็นชัดเจนเลยว่าตั้งแต่วินาทีแรกเลยซีรีส์อันนี้บอกแล้วว่า เฮ้ย สิ่งที่คุณดูไม่ใช่เรื่องของเจมส์รีสแต่เป็นเรื่องของเบนเอ็ดเวิร์ดเจ็ดปีก่อนนะครับ แล้วก็ให้ประวัติเกี่ยวกับโมโซอิรักปี สองพันสิบห้า ช่วงสงครามอิรักที่อเมริกากับประเทศ Allied เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับสิ่งที่สำคัญคือช่วง สองพันสิบห้า เนี้ย ไอซิสจะมีบทสำคัญมาก ๆ เลยในประเทศอิรักตอนนั้น พูดง่ายคือศัตรูหลักของอเมริกากับ Allies ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรืออะไรก็ตามนะครับ อันนี้มันก็คือเซตแล้วก็ใช้ภาพจริงด้วยนะครับ ซึ่งทำดี ภารกิจนี้คืออะไรนะครับผม Ben Edwards กับทีมเขาจริงๆ เขาไม่ใช่หัวหน้าทีมนะครับ หัวหน้าทีมคือ Rafe Ben Edwards เป็น Master Chief ของทีมนี้ SEAL Team อันนี้นะครับ สิ่งที่เขากำลังทำในอิรักก็คือช่วยทหารอิรักให้เก่งขึ้น เพราะว่าสักวันหนึ่งอเมริกาก็จะต้องออกจากอิรัก เมื่อวันที่อเมริกาออกจากอิรัก ถ้ามันมีภัยอะไรคนที่ต้องสู้ไม่ใช่คนอเมริกันแล้ว แต่เป็นคนอิรักถ้างั้นหน้าที่เขาคือ ช่วยให้ local security forces ทหารตำรวจเก่งขึ้น แล้วตอนนี้เขาก็อยู่กับทหารของอิรัก แล้วก็ไปช่วยทำ prisoner exchange นะครับ การแลกเปลี่ยนระหว่างคนที่ถูกจับของทั้งสองฝ่ายครับ คือ Rafe นะครับ เป็น แอล ที หรือว่าหัวหน้าทีมนะครับ Lieutenant ใครที่ดูภาคไทย ผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนอเมริกัน ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่คนที่ดู original เสียงแบบต้นฉบับเขาคือคน Rhodesian สำเนียงที่มาจากแอฟริกา มันสำเนียงคนขาวที่มาจากแอฟริกาบางอันนะครับ อย่างเช่น South Africa Rhodesian ซึ่งโรดีเซียนะครับ ปัจจุบันไม่ใช่ประเทศแล้วนะครับ ปัจจุบันชื่อว่าซิมบับเวนะครับผม แต่สมัยก่อนมันชื่อโรดีเซียแล้วก็ถูกเปลี่ยนไปนะครับ นั่นมันเป็นคนขาวที่อยู่ในแอฟริกา คนนี้คือโมนะครับ โมคือตัวละครอีกคนหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลย เป็น major ของทหารอิรักนะครับ ไม่รู้ว่าผมได้พูดไหมแต่พระเอกสองคนของเรื่องนี้นะครับ ก็คือเบนเอ็ดเวิร์ดกับเรฟนะครับ หัวหน้าทีมแล้วก็ Master Chief ของทีมนี้ โมบอกเรฟกับเบนว่าโชคดีมากเลยนะครับ ที่เอาเอลจูโบรีคนที่เขาจะมาแลกเปลี่ยนเขามาทางเรือ เพราะว่าระหว่างที่ขับมาเนี่ยมีไอซิสเยอะไปหมดเลยทั้งนั้นแบบตัดสินใจถูกมากๆแล้วนะครับ แล้วก็เรฟตอบว่า easy day easy day คืออะไร ถ้าแปลตรงตัวเลยคือวันง่าย มันหมายความว่าอะไร มันมาจาก quote อันนี้ของซีลนะครับ มาจากคำพูดอันนี้ของซีลก็คือ the only easy day was yesterday วันที่ง่ายที่สุดคือเมื่อวานนี้ นั่นคือความหมายของมัน ความหมายที่แท้จริงของมันก็คือเมื่อวานนี้ง่ายกว่าวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะยากกว่าวันนี้ทุกวันมันจะยากขึ้นทุกวันมันจะยากขึ้นหมายความว่าเราต้องเก่งขึ้นทุกวันเราถึงจะสู้กับอนาคตได้นะครับ นั่นคือความหมายของ easy day ทั้งนั้นทุกครั้งที่เราจะเห็นซีลพูด easy day ไม่มีปัญหาเพราะว่าพรุ่งนี้แม่งยากกว่าวันนี้ เมื่อวานนี้คือวันที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับนั่นคือความคิดของซีลว่าเขาต้องพัฒนาตลอดเวลาเลยนะครับถ้างั้นจำไว้ The only easy day was yesterday วันที่ง่ายที่สุดก็คือเมื่อวานนี้โอเคตอนนี้เขาอยู่บนสะพานแล้วนะครับ แล้วก็ทหารอิรักโทรหา ISIS แล้วก็เรียกว่า Daesh Daesh แปลว่าอะไร จริง ๆ แล้วเป็นชื่อที่คนอื่นที่เป็นคนพื้นเมืองเขาเรียก ISIS เพราะอย่าลืมว่า ISIS อ่ะมันคือชื่อฝรั่งถูกไหมถ้างั้นชื่อที่คนแขกเรียกคือ Daesh Daesh เนี่ยมันมาจากอะไร Daesh นะครับย่อมาจากคำนี้ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ผมไม่สามารถที่จะออกเสียงได้ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็คือ ISIS แหละ แต่ภาษาของทางอิรัก แต่ว่ามันจะมีคำอีกคำซับซ้อนนะครับ ในภาษาอาหรับเนี่ยคำว่า Daesh เนี่ยมันเหมือนกับเป็นคำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยถ้างั้นมันจะเป็นคำที่คนอื่นเขาใช้เพื่อที่จะนึกถึงหรือว่าพูดถึง ISIS พร้อมๆกันมันจะเป็นการเหยียบทำให้ ISIS ดูแย่เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือคำว่า Daesh การแลกเปลี่ยนระหว่าง ไอ เอส เอฟ นะครับ ไอ เอส เอฟ คือ Iraqi Security Forces นะครับ ครอบครัวของคนที่ปกป้องประเทศอิรัก ไอ เอส เอฟ มาแลกกับ ISIS leader นะครับผมหัวหน้า ISIS ชื่อ Hamid Al Jabori นะครับ Hamid Al Jabori โดยเฉพาะตอนนี้นะครับ ชื่อนี้สำคัญมาก ๆ เลยเลยอันนี้ก็คือหัวหน้าของพวก ISIS ที่กำลังจะมาแลกเปลี่ยนนะครับ โมก็พูดว่าคุณโชคดีมากเลยนะ Al Jabori โอเคครอบครัวของ ไอ เอส เอฟ นะครับ ประมาณ แปด คนหยุดกลางสะพาน มันแปลกเพราะว่า เฮ้ย ไอซิสปล่อยออกแล้วมันต้องวิ่งมาหาเลย แต่ทำไมเขาหยุดอ่ะทำไมเขาหยุดกลางสะพาน มันกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ พวกไอซิสบอกว่าไปไปไปแล้วกำลังจะยิง จะยิงแล้วทำไมไม่ไปปุ้มนะครับเรฟจัดการเลยแล้วหลังจากนั้นการต่อสู้ก็เริ่มเลย อันนี้คือรถหุ้มเกราะของ ไอซิส นะครับ เพราะว่า ไอซิส เนี่ยเขาไม่ได้มีแบบทุนมาก ๆ ที่จะซื้อรถหุ้มเกราะก็เลยจะใช้รถหุ้มเกราะที่แบบถูกสร้างขึ้นมาเอง มันก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะหน้าตาประมาณนี้มันจะแบบเป็นรถกระบะที่แบบรถบรรทุกหรือรถกระบะที่จะเอาเกราะมาใส่นะครับ ดูเหมือนกับอะไรที่แบบอยู่ในแบบ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยดู Mad Max นะครับ มันจะดูเหมือนกับแบบ Mad Max มากๆเลยนะครับ ประมาณนี้ เป็นซีน action scene โดยรวมที่ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ เห็นเลยว่าเอาเรือมาใช้ พวกพระเอกมีอะไรนะครับ เอามาใช้ให้หมดเลยนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็อยู่แล้วมันเป็นซีรีส์ Terminal List การใช้ปืนทุกอย่างก็เยี่ยมมากๆนะครับถือว่าเป็น action scene อันหนึ่งที่ดีเลยดารันเนี่ยเพราะว่าจะไปช่วยผู้หญิงนะครับ โดนยิงที่ขา แล้วเดี๋ยวมันจะมีความสำคัญในเหตุการณ์ต่อมาของ อี พี หนึ่ง Ben Edwards บอกว่า moving แล้วก็หลังจากนั้นทุกคนบอก move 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 แล้วก็ไป อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ผมมองดูว่ามันอาจจะฮอลลีวูดนะครับ หลังจากที่คุยกับมิชแล้วเนี่ย ในการต่อสู้มันไม่ต้องพูดกันขนาดนี้ได้ ถ้า Ben Edwards บอกว่า moving อาจจะไม่ต้องมีคนตอบว่า move เพราะว่ามีคนมาจับไหล่เขาแล้ว ถ้ามีคนมาจับไหล่เขาแล้วเนี่ย มันน่าจะจบแล้วทุกคนทราบแล้วนะว่า Ben Edwards จะ move ถ้างั้นมันสำคัญไหมจริง ๆ ที่มันต้องมีคนมาจับไหล่เขาแล้วก็บอกว่า move อาจจะไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะว่า Navy SEAL อย่างที่เราดูกันในไม่รู้ว่าอันนี้ออกยังแต่ breakdown ของ Zero Dark thirty นะครับ อันนั้นเขาไม่ต้องสื่อสารอะไรกันเลย แล้วก็ใน breakdown ที่ Mitch พูดถึงใน อี พี สี่ ของอันเนี้ยที่มันเป็นซีน ambush อ่ะเขาพูดกันเยอะมากเลย ผมก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยถือว่าพูดเยอะไปไหมหรือว่ากำลังดี เพราะว่าผมมองดูว่าในเมื่อจับไหล่แล้ว มันไม่ต้องบอกก็ได้ ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดเบนเอ็ดเวิร์ดเขาบอกว่า moving แล้วก็มีคนมาจับไหล่เขาเขาไปอยู่แล้ว ถามว่าฮอลลีวูดไหม อันนี้ผมเดาว่าน่าจะฮอลลีวูดนะครับ เพื่อนๆทิ้งคอมเมนต์หน่อยว่ามันคือฮอลลีวูดไหมหรือว่ามันคือ tactic ที่เขาใช้กันจริงๆนะครับ ผมชอบอันนี้มากเลย ระหว่างที่มัน moving อยู่นะครับเขาให้คนที่เป็น แอล เอ็ม จี นำทางนะครับ เพราะว่า แอล เอ็ม จี มีกระสุนมากกว่า สามารถที่จะ suppress ทำให้ศัตรูหัวลงไปได้ดีกว่านะครับ ผมก็คิดว่ามันเป็น option ที่ดีมากๆเลย Ben Edwards บอกทีว่า moving นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นตอนที่เขาลุกขึ้นมาเขาเอา magnifier แล้วก็ flip มันนะครับ สลับมันลงไปอีกด้านหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ต้องใช้ magnifier สิ่งที่เขาใช้ตอนนี้คือ EOTech กับ magnifier นะครับ ซึ่งมันจะเป็น dot holographic sight แล้วก็มันจะมี magnifier ขึ้นมา มันจะขยายภาพให้ใหญ่ขึ้น แต่เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ใกล้มากๆแล้วเขาก็ flip magnifier ใครที่เล่น Call of Duty Battlefield เกมแบบ tactical ปัจจุบันก็มีหมดแล้วน่าจะเข้าใจกันดีเลย detail ที่เขาใส่ว่าโอเคเขาเริ่มเข้าไปใกล้แล้วไม่ต้องการ magnifier แล้วสลับลงผมว่าค่อนข้างดีแล้ววิธีที่เขาทำก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่ารายละเอียดของเรื่องนี้นะครับในการต่อสู้เยี่ยมเลย อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผู้ชายคนนี้คือ Boozer ขอ spoil นิดนึงแล้วกันนะครับ เป็นตัวละครที่ตายในซีซั่นหนึ่งและมันจะเป็นตัวละครที่ทำให้เจมส์รีสเจมส์รีสคือพระเอกของซีซั่นหนึ่ง Terminal List ทำว่าเหตุการณ์นี้มันแปลกมากๆ เพราะว่า Boozer ฆ่าตัวตายด้วยปืนทำงานของเขา ซึ่งเป็นปืน เก้า มม ถ้าผมจำไม่ได้เป็นปืนซิก เก้า มม มั้งครับ หรือว่าปืน เก้า มม เจมส์รีสไม่เชื่อว่าผู้ชายคนนี้จะฆ่าตัวตายกับปืน เก้า มม เพราะว่าเวลาเขาสู้รบเขาจะใช้จุดสี่ห้าเท่านั้น เขามีความคิดว่าถ้าเขาจะฆ่าใคร เราต้องยิงกระสุนใหญ่พอที่จะให้เขาตาย นั่นคือสิ่งที่เจมส์รีสบอกว่าบูเซอร์พูดตลอดเวลา ถ้างั้นถ้าเกิดเขาจะฆ่าตัวตาย เขาจะไม่มีวันฆ่าตัวตายด้วยปืน เก้า มม อันนี้คือจุดเริ่มต้นทำให้พระเอกสืบสวนทุกอย่าง แล้วทำไมผมถึงเล่าทั้งหมดนี้ เพราะว่าตรงนี้ครับที่วางอยู่บนโต๊ะก็คือจุดสี่ห้านะครับ น่าจะเป็นแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง สักรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ทางบูเซอร์ใช้นะครับ แล้วก็ detail ที่ว่าจริง ๆ แล้วสิ่งนี้มันไม่ต้องมีก็ได้นะครับ แต่เขาวางบนโต๊ะให้เราเห็นชัดเจนเลยว่าบูเซอร์เวลาเขาออกรบเขาใช้จุดสี่ห้าไม่ใช่ เก้า มม รอบแรกที่ผมดูผมก็ไม่เห็นรายละเอียดอันนี้เหมือนกันนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลย สรุปว่าเหตุผลที่ครอบครัวของ ไอ เอส เอฟ ที่เขาไม่ไป เพราะว่าเขามีระเบิดอยู่แล้วก็เขาไม่อยากไปหาพวกเขาโดยมีระเบิดติดอยู่ตรงนั้น นั่นคือเหตุผลที่เขาอยู่ตรงกลางสะพาน แล้วก็เบนเห็นแล้วนะครับ ก็เลยพูดว่า avalanche avalanche คืออะไรเวลาหิมะหรือว่าอะไรถล่มลงมาจากภูเขานะครับ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่หิมะ หมายความว่าอันนี้น่าจะเป็น code word เมื่อเราได้ยินคำว่า avalanche หนีครับ ไอ อี ดี นี้ครับระเบิดนะครับ นี่น่าจะเป็นคำภายในที่เขามีกันอยู่แล้ว ที่ผมชอบคือ after effect โดนระเบิดแล้วแล้วก็มันแบบมัน concuss อ่ะมันคือสมองยังใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัดภาพเป็นสีดำอันเนี้ยเป็นผลของการโดนระเบิด ตอนนี้คือซีนที่ทางเบนกับเรฟกำลังสอน ไอ เอส เอฟ Iraqi Security Forces นะครับ ทหารตำรวจของอิรักให้เก่งขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นเขาฝึกพวกนี้แบบจริงจังมากเลยนะ ไม่ใช่แบบฝึกเล่นๆนะนะ พวกนี้มันคือต้องเก่งจริง เพราะสักวันหนึ่งเดี๋ยวอเมริกาต้องออกจากอิรักแล้ว แล้วพวกนี้ต้องมาสู้แทนนะครับ ผมชอบตรงที่ว่าเขาโชว์ให้ดูว่าให้ฝึกจริงจังนะ ไม่ได้ฝึกแบบกระจอกกระจอกด้วยนะครับ ชอบเจมส์รีสทีมของเขากลับมาที่อิรักเจมส์รีสเป็น แอล ที เหมือนกันยศเดียวกับเรฟทีมเรฟปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่โมโซอิรักทีมของเจมส์รีสกำลังมาสลับกัน มันจะมีช่วงที่ทั้งสองทีมอาจจะอยู่ประมาณอาทิตย์หรือว่า สอง อาทิตย์ แล้วหลังจากนั้นให้ข้อมูลมีการแลกเปลี่ยนว่าถึงจุดไหนแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นทีมของเรฟก็จะกลับมา แล้วก็ทีมของเจมส์ก็จะอยู่แทน มุกที่ผมชอบมากก็คือรีสกอดเรฟแล้วบอกว่าโอ้เสื้อสวยมากเลยทำแบบไซส์ของผู้ชายไหม เพราะว่ามันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาใส่คือไซส์เด็กแล้วก็เสื้อมันรัดมากเลย ก็ค่อนข้างตลกดีผมชอบ ทีนี้นะครับเราจะเห็นว่าเบนเอ็ดเวิร์ดกับครอบครัวของดารันเนี่ยแบบสนิทกันมากๆเลยไหมครับว่าอยู่แล้วเบนกับดารันต้องสนิทกันนะครับแล้วก็สนิทถึงแบบครอบครัวเขาเลยลูกเขา เรียกว่าเรียกเบนว่าอาโมเบนน่าจะเป็นเหมือนกับแบบคุณอาเบนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบรักมากๆเลย แล้วก็เบนเขาก็ถามดารันว่าจะไปแล้วเหรอไม่ไม่อำลาเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยดารันบอกว่า no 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 เขามาเช็ควีซ่าของครอบครัว แค่ครอบครัวฉันไปครับ แต่ฉันไม่ได้ไป ผมจะกลับมาเป็นทหารอิรักแล้วมาช่วยเบนจัดการเอลจาบูรีเขาเหมือนกับแค้นเอลจาบูรีมากเลย แล้วก็เบนบอกให้คุณไม่ต้องทำแล้วเสียขาไปแล้วนะครับพอแล้วคุณไปกับอเมริกาไปพาลูกไปดิสนีย์แลนด์ได้แล้ว ไม่ต้องมาสู้รบแต่ไม่เอาดารันตัดสินใจว่าเขาจะอยู่กับ Navy SEAL ต่อมีใจสู้มาก ๆ เลยรีสตอนที่มาอิรักเขามีของขวัญให้กับเรฟด้วย จะเป็นเข็มทิศที่คุณพ่อของรีสเขาใช้ในสงครามเวียดนาม และเขาเอามาให้กับเรฟ ต้องเข้าใจว่าอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ เลยสำหรับรีสแล้วก็การที่เขามอบให้เรฟเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนรักกัน แต่เขามีเวลาสั้น ๆ เพราะว่าคริสแพรตคงไม่มาเล่นเรื่องนี้เยอะเพราะว่าเขาแพงใช่ไหมครับงั้นในในเวลาสั้นๆ เราต้องให้คนดูเห็นเลยนะครับว่าเรฟกับรีสเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันแล้วก็ซีนนี้ให้เราเข้าใจเลยว่ารีสยินดีที่จะให้ของที่มาจากพ่อเขาเห็นเลยว่าสองคนนี้น่าจะเป็นเพื่อนรักจริงๆ พอๆกับเบนกับรีสเหมือนกันเลย ผู้ชายคนนี้นะครับคือ Commander Bill Cox ถ้าเขาโกนหนวดนั่นก็คือคนที่อยู่ในซีซั่นหนึ่งของ Terminal List เป็นหนึ่งคนที่อยู่ใน Terminal List James Reese จะต้องจัดการแต่อย่างที่บอกไปอันนี้คือเรื่องก่อนนะครับเขายังไม่ได้เป็นคนไม่ดี แล้วก็เขาแค่เป็นหัวหน้าของทีม SEAL ที่อยู่ในโมโซอิรักตอนนี้ ภารกิจอันนี้นะครับเขาต้องจัดการผู้ชายที่ชื่อว่าดานาวีนะครับซึ่งขายอาวุธหรือว่า arms dealer จำชื่อนี้ไว้นะครับ เพราะชื่อนี้ก็จะสำคัญเหมือนกันสำหรับ อี พี เรื่อยๆ ของ Dark Wolf ตอนนี้นะครับดารันกำลังจะเข้ามาในฐานเป็น metal detector คือปี๊ดปี๊ดเวลาของมีเหล็กเหมือนเวลาเราเจอใน airport แล้วก็ security ก็ถามว่า เฮ้ย คุณมีอะไรที่เป็นเหล็กไหม เขาก็ถลกขึ้นมาแล้วก็โอเคขาเขาเป็นเหล็กนะครับซีนก่อนนี้มีคุณหมอเอาของมาให้กับดารัน แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งที่ดูหน้าตาน่ากลัว อันนั้นก็คือดานาวี ถ้างั้นในขาอันนี้มีอะไรหรือเปล่า ระหว่างที่เขากำลังตามหาดานาวีในเมืองนี้ที่เหมือนกับเป็นที่กบดานของ ไอซิส เราจะเห็นว่า ไอซิส เยอะมากมากมากๆเลยในเมืองนี้ สรุปว่า ซี ไอ เอ บอกว่า look ตอนนี้มันอันตรายเกินไป ขอให้ SEAL แบบกลับมาเหอะ แต่พวก SEAL นะครับพระเอก สาม คนของเราแหละ บอกว่า look คนที่ดานาวีมาเจอนี่ security มันแน่นมากเลย ต้องเป็นคนที่สำคัญมาก ขอรู้หน่อยว่าเขาคือใครไม่ยอมไปนะครับ ไม่ยอมไปไม่ยอมทำตามที่ ซี ไอ เอ สั่งดารันโทรมาหาเบนนะครับบอกว่าฝากดูแลลูกเขาให้หน่อย อยู่แล้วเบนต้องรู้สึกว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น ต้องมีอะไรแปลกๆนะครับเบนก็รู้ทันทีเลยดารันระเบิดตัวเองนะครับอยู่แล้วทั้งนั้นในขาเขาสิ่งที่มีก็คือระเบิดเป็น ไอ อี ดี นะครับ เรามารู้ตอนนี้นะครับว่า ไอซิส ฆ่าเมียของดารัน แล้วก็ลักพาตัวลูกเข้าไป เพราะว่าเขาจะได้ทำไอ้การวางระเบิดอันนี้นะครับ เหมือนกับบังคับว่าถ้าเกิดคุณไม่ทำนะครับ ลูกคุณก็จะตายด้วย เพราะว่าตอนนี้เมียตายไปแล้ว สิ่งที่สำคัญที่เราได้นะครับ ก็คือโมข้อมูลเขาเยอะมาก เขาหาข้อมูลเก่งมากๆเลยนะครับ โมบอกว่าเขารู้ว่าดานาวีไอ้ เอช วี ที คนนั้นคนสำคัญที่เขาเจอ แม่งก็คือ อัลจูโบรีคนเดียวกันที่มีการแลกเปลี่ยน สาม เดือนที่แล้วบนสะพานดานาวีขายอุปกรณ์ระเบิดให้กับอัลจูโบรีและอัลจูโบรีเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าครอบครัวดารันจับลูกอยู่แล้วพวกพระเอกก็ต้องจัดการนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมมองดูว่าเทเลอร์คิชเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างเยี่ยมผมตามผลงานเขามาตลอดเลย แล้วผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะเขาเล่นค่อนข้างดีนะ skill ในการ acting ของเขาผมว่าดี แล้วก็นี่คือตัวอย่างอันหนึ่งที่ skill ของ acting ของเขาเนี่ยค่อนข้างดี ความโมโหที่เขามีความจริงจังที่เขามีต่อเหตุการณ์นี้ว่า ไอ เอส เอฟ แม่งกำลังตาย แล้วก็ Al Jabori ซึ่งเขามีข้อมูลแล้วสามารถกำจัดได้ตอนนี้เลย ซี ไอ เอ บอกไม่ให้ทำเพราะอะไร เพราะว่าเขาคือ asset เขาคือของที่ช่วย ซี ไอ เอ ถ้างั้นอย่าห้ามแตะต้องไอ้หมอเนี่ยเพิ่งฆ่าคนนะ และจะปล่อยเขาไปเหรอ เพราะว่าอะไรเขาให้ข้อมูลให้ ซี ไอ เอ อันเนี้ยแม้พูดเองยังโกรธเองเลยนะครับ อันเนี้ยมันทำให้เบนเอ็ดเวิร์ดโกรธมากๆเลย ของแบบนี้มันเกิดขึ้นจริง มันทำให้ทหารที่อยากทำดีไม่สามารถทำได้ เพราะว่ามันมีพลังอื่นๆที่ครอบงำเหตุการณ์อยู่นะครับ แล้วก็ผมเข้าใจความเครียดที่เบนเอ็ดเวิร์ดมี แล้วผมคิดว่าเทเลอร์คิชเล่นดีมากๆในซีนนี้ครับเบนเอ็ดเวิร์ดสิ่งที่เขาทำคือโวยวายโมโห แต่สิ่งที่เรฟทำคืออะไรคิด แล้วก็เขามีแผน plan ของเรฟคืออย่างนี้ เขาบอกว่าเขาอ่ะจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเดนาวีแต่จริงๆแล้วนั่นไม่ใช่เป้าหมายเขา เป้าหมายเขาคือ oh no ไปหาดานาวี oh no เจออัลจูบูรีตอนนี้เราต้องจับใช่ไหมครับ เขาจับอัลจูบูรีมา แล้วหลังจากนั้น ซี ไอ เอ บอกไอ้บ้าเปล่า แกจับอัลจูบูรีมาทำไม ปล่อยอัลจูบูรีกลับไป หลังจากนั้นไอซิสก็จะรู้ว่า อ้าวอัลจูบูรีถูกอเมริกาจับไป แล้วหลังจากนั้นถูกปล่อยออกมาอีกรอบหนึ่งอ๋ออัลจูบูรีมันก็เป็นสายลับให้กับ ซี ไอ เอ แล้วหลังจากนั้น ไอซิสก็จะฆ่าอัลจูบูรีเองโดยที่พวกพระเอกไม่ต้องทำอะไรเลย เขาแค่ต้องจับไปรอบแรก นี่คือแผนของเรฟ เป็นแผนที่ฉลาดมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพวกพระเอกก็คือจะทำกัน ตกลงนะครับ ซี ไอ เอ รู้แล้วว่าภารกิจที่ SEAL Team กับ ไอ เอส เอฟ ออกไปรอบนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นการจัดการเดนาวีนะครับ ซึ่ง ซี ไอ เอ ต้องการเดนาวีแต่จริงๆแล้วไปจัดการอัลจูบูรีแล้วก็รู้แล้วว่านี่คือสถานที่ของอัลจูบูรีคอกซ์พยายามจะสื่อสารนะครับ แต่พวกพระเอกอยู่ดีวอใช้งานไม่ได้ ก็ไม่ได้รับข้อมูลนะครับ บอกว่าห้ามบุกเข้าไปในบ้านนี้ นี่ไม่ใช่บ้านของดานาวีนะครับ เป็นบ้านของอัลจูบูรีแต่เป็น plan ที่พวกพระเอก รู้อยู่แล้วนะครับ อย่างแรกที่อยาก react คือเวลายืนกันนะครับ ลองดูนะครับ ทุกคนยืนกันแบบปืน สามร้อยหกสิบ องศาเลย มันทำให้ผมนึกถึงแบบ porcupine น่ะไอตัวแม่นมาที่มันแบบหนามมันออกมาทุกที่นะครับ ปืนอยู่ทุกที่เหมือนหนามที่อยู่รอบตัวเลย ดีมากๆนะครับ สามร้อยหกสิบ security การขยับตัวดีมากๆนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ ตอนนี้เงียบไม่มีใครพูดอะไรนะครับ movement ดี ปืนขึ้นปืนลง สามร้อยหกสิบ องศาดี การจับปืนดีนะครับ ก็คือ pop out ก็คือโอเค ผมดูแทนให้นะครับ ไปจัดการที่จุดอื่นได้เนี่ยดีแบบ communication กำลังดีไม่ได้สื่อสารกันเยอะไปนะครับ ค่อนข้างดีตรงนี้ด้วย Rick James Rick James Rick James น่าจะเป็นบอกว่าถึงเวลาที่เราจะไปแล้วแล้วเราจะระเบิดแล้วนะครับ เอารถเข้ามาได้เลย มันก็เป็นจุดต่อไปที่มันจะเริ่มดังแล้วไม่เงียบแล้วนะครับ Rick James Rick James Rick James อันนี้ดี contact right ศัตรูมาทางขวาให้ข้อมูลตามที่ควรจะให้ไม่ได้ให้ข้อมูลเยอะเกินไปนะครับ มี contact นะครับจับไหล่ของ James Reese เมื่อกี้ให้เขารู้ว่ามีคนตามหลังเขาอยู่นะครับ ที่แบบดีอ่ะวิธีที่ James Reese break down rifle เมื่อกี้ ชัดเจนเลยว่า Chris Pratt ได้ฝึกการใช้ปืนเยอะมาก ๆ เลยนะครับมาถึงแล้วนะครับ เปิด Night Vision ไม่ได้พับขึ้นด้วยนะ พับข้างแบบนี้นะ เพราะมันเร็วขึ้นนะครับ ดีแบบรายละเอียดเล็ก ๆ ที่เขาทำดีนะครับ เวลาเข้าไปแต่ละที่เช็ค corner เช็คมุมอับหมดเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะ cqb ดีระดับหนึ่งสำหรับหนัง ไม่ผิดนะครับ นิ้วอยู่ในไกเพราะว่าเขาพร้อมที่จะยิงเขาเป็น first man ไม่แปลกใจครับเวลาเข้าประตูเก็บปืนได้ดีนะครับ เช็คประตูอันนี้ก่อนไป แล้วก็ณเวลานี้เบนเอ็ดเวิร์ดเช็คทิศทางนี้ที่เขากำลังไปอยู่รอให้เพื่อนๆเคลียร์ห้อง แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆออกมาเขาก็จะเป็น first man คนใหม่นะครับ นี่เห็นไหมจับไหล่ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ในที่สุดห้องที่มี Al Jabori เรามาทวนแผนอีกที เจอ Al Jabori จับ Al Jabori พาเข้าไปคุก แล้วปล่อยโมบอกทุกคนในเมืองว่า ซี ไอ เอ จับไปทำไมถึงปล่อยออกมาได้ ISIS สงสัย Al Jabori แล้วก็ฆ่า ถ้างั้นแผนอันนี้ณเวลานี้สิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือจับ Al Jabori ใช่ไหมครับ ถูกต้องไหม ง่ายนิดเดียวเอง ไม่น่ามีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นหรอก ถูกไหมครับเจมส์รีสนะครับเจอ shooter คนนึงอยู่ข้างบนต้องการความช่วยเหลือ ถ้างั้นเรฟก็ต้องออกไปจากห้องนี้ อันนี้จุดสำคัญนะครับ เพราะว่าเรฟคือหัวหน้าทีม ถ้างั้นคนที่เหลืออยู่ในห้องก็คือเบนเอ็ดเวิร์ดกับโมสองคนเรฟขึ้นไปช่วยข้างบน และอีกซีนหนึ่งที่เทเลอร์คิชเล่นดีทำไมเสียงอันนี้มันคุ้นจังเลย แล้วก็หน้าเขาอะผมชอบอะมันดีอะเด็กคนนี้ทำไมเสียงมันคุ้นจังเลย แล้วก็ทุกอย่างจะพลิกจากจุดนี้ครับ เพราะว่าเบนมาเจอแล้วว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ที่เนี่ยคือไซนับลูกของดารันที่อัลจาบูรีจับมาแม่งอยู่ที่นี่เอง วินาทีที่แบบเหมือนกับเชลโลมันเข้ามาครับ เพลงแม่ง dark ทันทีเลย มันรู้แล้วว่าจากแบบ happy เพราะว่าเราได้เจอลูกของดารันแล้วแต่เพลงมันเปลี่ยนแล้วก็ทำให้เรารู้แล้วว่าซีนนี้แม่งจะไปในทาง dark นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร ชิบหายแล้ว นะครับ โมโหไม่หน้าโมนะครับ ชิบหายละ plan ทุกอย่างพังหมดนะครับ เพราะว่าเบนเอ็ดเวิร์ดแม่งฆ่าแอลจูโบรีเลย เพราะว่าเขาไปจับลูกของดรัน โอเค อันนี้ผมอยากให้ทุกคนคุยกันในคอมเมนต์นะ โอเค เข้าใจว่าเบนอ่ะมันโกรธแอลจูโบรีที่ หนึ่ง ฆ่าดารัน ซึ่งเขารู้อยู่แล้วฆ่าเมียดารันรู้อยู่แล้วแล้วก็จับลูกรู้อยู่แล้ว แต่ทำไมอ่ะ ซีนเนี้ยหลังจากที่เขาเจอไซนับอะทำไมเขาถึงแค้นขนาดนี้ทำไมเขาถึงโมโหขนาดนี้ วิธีที่ไซนับแต่งตัวเหมือนกับเมียหรือว่าลูกของแอลจูโบรีผมว่าเขาคงข่มขืน เรื่องไม่กล้าพูด เพราะว่ามันมัน dark เกินไป แต่เขาสื่อให้เราคิดเอาเอง เพราะว่าเขาสื่อตรงๆไม่ได้ ใช่ไหมผมว่าวิธีที่เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันแปลกอะทำไมเขาต้องทำเป็นลูกทำไมเขาไม่จับในที่อื่นทำไมเขาเหมือนกับว่ากำลังจะทำเป็นเมียหรือว่าทำเป็นเมียไปแล้วนะครับผมว่ามัน dark นั่นคือเหตุผลที่ทำไมเพลงมัน dark จังเลย เพื่อนๆคิดเหมือนผมบ้างหรือว่าผมคิดเอาเอง ผมดูสองรอบแล้ว แล้วก็ผมฟันธงทั้งสองรอบว่า วิธีที่เขาสื่อแบบนี้มัน dark มาก ๆ เลยหมายความว่ามันต้องมีอะไรที่เกิดขึ้นมากกว่าที่เขาสามารถที่จะเล่าได้นะครับ ลองทิ้งไว้ในคอมเมนต์ว่าเพื่อนๆรู้สึกไงทำไมเบนเอ็ดเวิร์ดถึงต้องฆ่าแอลจูโบรีทำไมสติเขาแตกขนาดนี้เขาถึงต้องฆ่าแอลจูโบรีแล้วก็ทำทุกอย่างภารกิจพังไปหมดเลย แล้วก็นำไปถึงอย่างอื่นที่จะเกิดขึ้นของ Dark Wolf นะครับรีสมาพอดีนะครับ เกิดอะไรขึ้น โมแบบ โมแบบเขาฆ่าหัวหน้าทีมสองคนมองหน้ากัน ชิปหายละแผนพังมาก ๆ เลย asset ของ ซี ไอ เอ ตาย แต่ผมชอบความเร็วของเจมส์รีสนะครับ ดูนะเจมส์รีสเร็วมากบอกว่าเห็นไหมครับ ข้างโต๊ะอันนั้นมันเป็นพวงกุญแจดูเหมือนระเบิดแอลจูโบรีกำลังมุ่งไปหยิบระเบิด แล้วก็หลังจากนั้นเบนเอ็ดเวิร์ดก็ต้องยิงเขาจบเหตุการณ์เหมือนกับคิดให้ทันทีเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่เบนบอกว่าไม่แคร์ไม่ต้องโกหกไม่ต้องอะไรหรอก ผมยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้น คือคือเบนมันไม่สนแล้วอ่ะ มันแบบมันเหมือนกับสติมันหลุดมากๆจากจุดนี้นะครับ แล้วก็เขาอุ้มไซนับแล้วก็เดินไปก็ถามว่าน้องอยู่ที่นี่ไหมน้องก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ เห็นไหมทำไมน้องอยู่ไม่อยู่ห้องนี้ห้องเดียวกันทำไมต้องแยก action ต่อไปก็คือเรฟถ้าแอลจูโบรีมัดแขนอยู่เขาไปหยิบกุญแจไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้มัดแขนก็โอ้ง่ายที่เขาจะไปหยิบกุญแจแล้วไปหาอาวุธอะไรก็ได้นะครับเบนถือ ลูกสาวของดารันนะครับ แล้วก็พาออกไปนะครับ เป็นซีนที่แบบเศร้านะ แต่แบบ inspiring ทำให้เห็นเลยว่าแม่งแบบเบนเอ็ดเวิร์ดแม่งคือพระเอก ยอมทำทุกอย่างเพื่อความถูกต้องในความคิดของเขานะ ไม่ใช่ความถูกต้องที่ถูกนะ ความถูกต้องที่ถูกต้องในความคิดของเขา ตัวนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าความคิดของเขาอาจจะไม่ได้ถูกตลอดเวลานะครับซีนนี้นะครับกำลังพาออกไปเสียงเพลงทุกอย่าง slow motion นะ อันนี้คือการใช้ slow mo อย่างคุ้มค่านะครับ เน้นซีนที่มันเป็น emotion มากๆ แล้วก็จบ อี พี หนึ่ง review ของตอนนี้ ผมชอบมาก ๆ นะครับ จากซีนเปิดของซีรีส์หนัง อันนี้บอกได้เลยคืออันดับ top top เลยที่ผมเคยเปิดซีรีส์มาดู ผมบอกได้เลยว่าผมชอบอันนี้นะครับ เปิดซีรีส์อันนี้มากกว่าเปิดซีรีส์ของ Terminal List ซีซั่นหนึ่งอีกนะครับ Emotion ของซีนนี้การเล่นของ Taylor Kitsch การที่เรารู้จัก Rafe รู้จักเบน การที่เราได้เห็น James Reece อีกรอบหนึ่งและการที่เราได้เห็นโมทำให้เราเห็นตัวละครพวกนี้ทำให้เราเห็นจุดอ่อนของตัวละครพวกนี้ทำให้เห็นการขัดแย้ง โดยที่ show don't tell ให้เราเห็นไม่ต้องบอกเรา หนังอะถ้ามันง่ายคืออ๋อผมเป็นตัวละครที่เศร้ามากๆเลยนะครับ ลูกเมียตายนู่นนี่เล่า เล่ามันง่าย โชว์ให้ดูดีกว่า detail เล็กๆ แบบนี้นะครับ มันมันเยี่ยมมากๆเลย อย่างที่บอก show don't tell ให้เราเห็นไม่ต้องเล่าให้เราฟัง แล้วก็เรื่องนี้ทำค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ซีนแอคชั่นก็เยี่ยมนะครับซีนดราม่าก็ดีนะครับ ถ้างั้นบอกได้เลยว่าสำหรับ Dark Wolf อี พี หนึ่งนะครับ เป็นซีนเปิดที่ผมชอบมาก ๆ เลยนะครับนี่ก็จะเป็น breakdown ของ Terminal List Dark Wolf อี พี หนึ่ง นะครับ เพื่อนๆชอบไหม ส่วนตัวแล้วผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ เราจะพยายามทำทุกตอนนะครับ breakdown ให้หมดเลยละเอียดแบบนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe สามารถที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของ Team Tango ได้ เรียนกับ Team Tango ได้หรือว่ามา join community ของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้า We are the sheepdog. Peace.